ทีนี้มาคุยกันถึงประเด็นแรกพี่เต้ที่บอกว่าดอกเบี้ยขาลงนะ
อือฮึ
bond yield 10 ปีปรับลงเนี่ย มันจะทำให้ราคาตราสารหนี้ขึ้นแล้วบริษัทจะได้กำไรเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะเพราะว่ามาตรฐานทางบัญชี TFRS 9 นะครับผมก็คือ เวลาเราซื้อ ตราสารหนี้บริษัทนะซื้อมาเนี่ยเขาต้องเลือกก่อนว่า1คือเขาจะถือเพื่อเก็บดอกเบี้ยอย่างเดียวใช่ไหมหรือว่าเขาจะถือเพื่อเก็งกำไรคือถือเพื่อรอขายอะ
อ๋อ แยกประเภทไว้
ใช่ซึ่งถ้าดูจาก flow chart ด้านบนเนี่ยถ้าเกิดบริษัทตอบว่าถือเพื่อเก็บเนี่ย มันก็จะไหลลงไปนะครับแล้วก็ test ตัว SPPI test แล้วก็ conditional แต่อันนั้นไม่ต้องให้น้ำหนักหรอกเข้าใจแค่ง่ายๆว่าถ้าบริษัทบอกว่าถือเพื่อเก็บไว้เอาดอกเบี้ยอย่างเดียวเนี่ยคุณไหลลงไปด้านล่างเลยแล้วให้บันทึกเป็น amortized cost นะครับก็คือรับรู้เป็นดอกเบี้ยรับเข้ามาเรื่อยๆแต่อันเนี้ยจะไม่มีผลกับงบกำไรขาดทุนเลยนะ
อืม
แต่อีกอันหนึ่งก็คือบอกว่า อันเนี้ยถือเพื่อ trading เลยอะ ถือเพื่อ trading เลยอะมันจะไป ขวาสุดเลยพี่เต้ก็คือไป P&L นะครับคำถามก็คือ บริษัทประกันพี่เต้ว่าเขาจะถือเพื่อ trading เยอะไหม
ก็ไม่น่าเยอะนะ
ใช่ผมว่าเขาถือเพื่อ collect นะซึ่งมันก็จะไหลไปเป็นแบบ amortized cost นะครับซึ่งตรงเนี้ยมันก็ราคาหุ้นที่ขึ้นมาเยอะราคาบอนด์ขึ้นมันก็ไม่ได้ mark นะครับหรือว่าในกรณีที่เป็น hold to collect and sell ก็ตามเนี่ยเวลามัน ราคาขึ้นเนี่ยมันก็จะไปรับรู้ใน FVOCI นะครับซึ่งไอตัว fair value through other comprehensive income เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในงบกำไรขาดทุนมันก็จะไม่ได้เห็นอยู่ดีกำไรกระโดดมาในไตรมาส3นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าไอตัว argument ที่บอกว่า bond yield ขาลงเนี่ยแล้วหุ้นมันจะขึ้นเนี่ย ผมว่าปัดตกลงไปได้เลยนะครับแล้วก็หุ้นอันนี้ภาพนี้เป็นภาพถัดมาเนี่ย
อา อือฮึ
แคปมาจาก ของรายงานประจำปีปีที่แล้วนะครับก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่พอร์ตเขาเป็นบอนด์จริงๆนะสำหรับ BOA จริงๆบอนด์ค่อนข้างเยอะเลยหุ้นแอบน้อยนิดหนึ่งนะครับอันนี้ดูจากรายได้ปันผลเนี่ยมันก็น่าจะ imply ขนาดไซส์ของพอร์ตได้นะ
อืม
เพราะนั้นเนี่ย ผมว่าพอปัด argument นี้ตกเนี่ยไอ้ตัวนี้อาจจะไม่ได้มีประเด็นนะผมว่าแล้วก็ตัวด้านขวาเนี่ยจะบอกว่าถ้าเกิดใครอยากจะรู้ embedded value เนี่ยบริษัทเขาคำนวณให้คำนวณเองผมว่าคำนวณยากมากเพราะว่า โอ้ มันคำนวณยากจริง assumption มันเยอะมากนะครับก็ดูที่บริษัทคำนวณให้เลยในรายงานประจำปีเขาจะมีนะครับเผื่อใครจะดู ทีนี้กลับมาตรงนี้ก่อน ดอกเบี้ยลงเนี่ยถ้าเราเข้าใจ concept ของตราสารหนี้นะพี่เต้จริงๆอย่าลืมนะมันมีความเสี่ยงที่เรียกว่า reinvestment rate risk
อืม
เพราะว่าถ้าดอกเบี้ยลงเนี่ยเวลาได้เบี้ยประกันมาใหม่หรือได้ดอกเบี้ยที่เรารับมาเป็นรายได้เข้ามาเรื่อยเนี่ยเราต้องลงทุนซ้ำถูกไหม
ใช่
ไม่งั้นมันจะแพ้
มันไม่ได้ return
liability ในอนาคตที่บอกว่าอีก10ปีเดี๋ยวฉันจะต้อง สมมุติมีคนตายอย่างเงี้ยมีคนเสียชีวิต
อือฮึ
เขาก็ต้องรับผิดชอบถูกไหมตามเงื่อนไขกรมธรรม์เนี่ยถ้าเขาไม่ลงทุนอะไรเลยเนี่ยเขาก็จะแพ้ตรงนั้นนะครับไม่สามารถ matching กับ liability ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด คุณ factor in เรื่อง reinvestment rate risk เนี่ยจริงๆดอกเบี้ยขาลงอ่ะก็ไม่ได้ดีกับหุ้นกลุ่มนี้นะ
อืม
ถ้าจะ argue บนประเด็นนี้นะครับเพราะนั้นก็ปัดตกไปได้เลยเรื่องว่าดอกเบี้ยขาลงแล้วหุ้นของตรงเนี้ยมันจะดีขึ้นจากประเด็นนี้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าหุ้นขาลงแล้วเขาจะแย่นะครับเพราะว่าจริงๆพวกธุรกิจเนี้ยจริงๆต้องมองเป็นระยะยาวจริงๆนะครับคือเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า
อือฮึ
เหมือน asset liability management นะครับ AML ALM นะครับซึ่งพวกนี้เขาก็จะมีกลยุทธ์แหละที่จะ mitigate ผลกระทบจากอัตราดอกเบี้ยนะครับกลยุทธ์หนึ่งที่ทำง่ายๆเลยเนี่ยก็คือ เวลามองอัตราดอกเบี้ยลดใช่ไหมพี่เต้ก็ใช้วิธีการเพิ่ม duration
อือฮึ
เพื่อที่จะล็อก yield to maturity ที่สูงเนี่ยให้มันยาวมากขึ้นนะครับก็หรือกลยุทธ์อื่นอาจจะเป็นแบบ bullet ที่เป็นแบบเสี่ยงๆหน่อยก็คือ bullet ในขา duration สูงๆ
อา shift เพิ่ม duration ไปอือฮึ
หรือว่า barbell แบบนี้ก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งนะครับก็อันเนี้ย ตรงเนี้ยผู้ถือหุ้นไม่รู้หรอกว่าเขาบริหารยังไงแล้วแต่ผมเชื่อว่าเขาอะเก่งมากๆอยู่แล้วแล้วเขาจะบริหารให้ระยะยาวอะผลตอบแทนมันดีในระดับหนึ่งแล้วก็จ่ายคืนกรมธรรม์ได้แล้วก็ให้ผลตอบแทนผู้ถือหุ้นได้แต่ถ้าถามว่าจะมาเก็งว่าเฮ้ย
อืม
P&L มันจะขึ้นจากดอกเบี้ยลงเนี่ยผมว่า ไม่น่าจะใช่นะครับ
อือฮึ
และอีกอันหนึ่งนะสมมุติถ้าเกิด เขาถือไปยาวๆเนี่ยต่อให้มันมี capital gain คือบอนด์มันเป็น premium bond นะเวลาดอกเบี้ยลงมันจะกลายเป็น
อืม
premium bond ใช่ไหมพี่เต้ จะเป็นตามเส้นสีฟ้าเนี่ยต่อให้เขามี capital gain ณตอนนั้นนะ แต่ถ้าเขาไม่ขาย take profit นะสุดท้ายเนี่ยมูลค่ามันก็จะกลับมาที่ par
อาใช่
ก็คือผลตอบแทนก็จะเท่ากับ yield to maturity ตาม duration ที่คุณล็อกไว้ตอนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดบริษัทเนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาเป็น held to collect อ่ะ มันก็ไม่ได้ประโยชน์จาก P&L อยู่แล้วยกเว้นว่าแบบเขา
อืม ครับ
aggressive มากเลยพี่เต้แบบ เฮ้ย ได้ cap gain ปุ๊บขายเลยอะไรแบบนี้
อันนั้นก็ดู ดูเกินวิสัยของบริษัทประกัน
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆไอ้ cap gain เนี่ย at the end เนี่ยสมมุติต่อให้มันเข้ามา FVOCI นะ
อือฮึ
ถ้าเขาถือจนครบเวลาเนี่ยไอ้ตัวนี้มันก็จะหายไป converge ไปหา par นะครับอันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์เรื่องตราสารหนี้
จะขอเชิญชวนนักลงทุนทุกท่านช่วยโหวตนะครับสำหรับงาน IAA Best Analyst Award ปี 2024 นะครับก็ฝากโหวตทั้งทีมนักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็นักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมของบล.ทิสโก้เราด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ก็สามารถโหวตได้ตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ 20 ตุลาคมปี 2567 นะครับยังไงก็อยากจะขอฝากทุกท่านนะครับให้กำลังใจเราด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะโหวตนะครับก็สแกน QR ตรงนี้ได้เลยนะครับ